Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
อ่าก็สวัสดีพี่น้องชาวปลากัดทุกท่านนะครับผม อ่าอยู่กับผมลุงปิ๊ง Gardenhouse Betta นะครับ อ่า วันนี้ก็จะมา อ่า ดันน้ำนะครับ ก็คือ จะมาอ่าดันน้ำลูกปลานะครับ ลูกปลาประมาณสองอาทิตย์นะครับ ก็คือเราจะมาเพิ่มปริมาณน้ำ ให้น้ำมีออกซิเจนมากขึ้นนะครับผม
Okay.
ตั้งแต่เพาะมาก็ยังไม่ได้เพิ่มน้ำเลยนะครับผมยังไม่ได้ดันน้ำเลยนะครับ
Nope.
นี่สองบ่อนี้นะครับ แล้วก็บ่อด้านในอีกนะครับผม ก็จะมาบอกวิธีดันน้ำนะครับ ลูกปลาประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะครับผมตัวก็จะเล็กๆนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันไหมนะครับ ตัวประมาณนี้นะครับนี่หัว นี่ครับผม อ่านี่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  นะครับประมาณสองอาทิตย์กว่านะครับผมประมาณนี้ นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับในการดันน้ำนะครับผมก็จะมีเท่านี้ นะครับสายยางนะครับ ขนาดเท่านิ้วก้อยนะครับ เส้นหนึ่งประมาณเมตรห้าสิบหรือหนึ่งเมตรก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะครับผม แล้วก็กระป๋องใส่น้ำที่เราพักเอาไว้แล้วนะครับ น้ำพักเอาไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วัน ตั้งแต่สี่วันขึ้นไปครับ ยิ่งนานก็ยิ่งดีนะครับผม แล้วก็แก้วน้ำเจาะรูนะครับ แก้วน้ำที่เราฟองปลานี่แหละ
Okay.
แล้วก็ใส่หินหรืออิฐหรืออะไรก็ได้นะครับ ผมจะใส่เป็นเศษกระถางนะครับผม อ่าเพื่อให้มัน วางไว้ในอ่ากระมังที่เราจะเติมน้ำ ที่เราจะดันน้ำปลาได้นะครับ มันจะได้ไม่ล้มนะครับผม แล้วก็เอาเกลือนะครับ ให้น้องหน่อยนึง นะครับผม เกลือก็ใช้เพียงแค่นี้พอนะครับ แค่ไปปรับสภาพน้ำเฉยๆนะครับผม ใส่เข้าไปในนี้นะครับ ในแก้วนะครับผม แล้วเราก็เอาแก้วไปวาง แก้วไปวางแบบนี้นะครับ อ่ะมันลอยอยู่ เดี๋ยวผมใส่น้ำเพิ่มหน่อย อ่า นี่นะครับ นี่ นะครับ เราก็จะวางแก้วแบบนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาสายยางเนี่ยดูดน้ำจากในกระป๋องนะครับ เข้ามาใส่ในแก้ว และน้ำก็จะดันออกมาตามรูนี้นะครับ แรงน้ำมันจะไม่มากนะครับผม มันก็จะถนอมลูกปลาของเราได้นะครับผม มันจะช่วยถนอมลูกปลาของเราได้นะครับ ไม่ให้มัน ยังไงไม่ให้มันช้ำนะครับผม อ่าโอเคครับ เดี๋ยวผมดูดน้ำแป๊บหนึ่ง
Later.
อ่า นี่ครับ ตอนนี้ก็ดูดกำลังดูดน้ำนะครับผม นี่นะครับ น้ำก็จะไหลแบบนี้นะครับ แล้วก็เกลือก็ที่อยู่ด้านในก็จะละลายตามน้ำออกมานะครับผม อันนี้คือวิธีการดันน้ำของผมนะครับผม อ่า ในบ่อนี้ผมเอาพ่อปลาออกไปแล้วนะครับ ประมาณสอง สองสามอาทิตย์ สองอาทิตย์ผมก็จะเอาพ่อปลาออกแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะใช้พ่อปลาเนี่ย เราก็เอาออกได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้พ่อปลาเราก็ ไม่จำเป็นจะต้องเอาออกนะครับ เขาสามารถเลี้ยงลูกจนโตได้เลยนะครับผม
Okay.
นี่นะครับ นี่น้ำก็จะไหลเอื่อยๆแบบนี้นะครับ ลูกปลาก็จะไม่ เป็นอะไรนะครับผม ก็คือจะเบานะครับผม การทำแบบนี้ก็จะถนอมนะครับ ถนอม อ่า ถนอมลูกปลาไม่ให้ช้ำมากนะครับผม อ่า นี่ครับ อ่า ผมจะ ทำแบบนี้ทุกๆหนึ่งอาทิตย์นะครับผม ทุกๆหนึ่งอาทิตย์ผมจะเติมเข้าไปแบบนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่งกระป๋อง นะครับ หนึ่งกระป๋องแบบนี้นะครับ ดันน้ำเพื่อให้น้ำมันเกิดออกซิเจนในน้ำนะครับผม เพื่อให้น้ำมันใหม่นะครับ ลูกปลาก็จะได้สดชื่นแข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะครับผม ปัญหาที่ลูกปลามันร่วงตายก็เกิดจาก อ่า พวก ซากเน่าของพวก อ่า ลูกไรนะครับ ที่มันเกิด อ่า เกิดการตายและหมักหมมเป็นแอมโมเนีย นะครับ อยู่ด้านล่างทำให้ออกซิเจนในน้ำน้อยลงนะครับผม อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็จะทำแบบนี้ทุกบ่อนะครับผม ทุกบ่อเลยนะครับ เดี๋ยวบ่อนี้ผมก็ต้องทำนะครับผม นี่ครับ บ่อนี้ก็ต้องทำ นะครับ ก็ อาทิตย์ละครั้งนะครับผม อาทิตย์ละครั้งนะครับ การดันน้ำนะครับ ให้ลูกปลานะครับ ลูกปลาก็จะได้แข็งแรงนะครับผม ก็โอเคครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ การดันน้ำปลานะครับ ตั้งแต่สองอาทิตย์ขึ้นไปนะครับผม โอเคครับผม